สวัสดีค่ะ อยู่กับ WalaiLove รักพรรณไม้นะคะ ปัญหาหลักๆที่เป็นกันเยอะคือบอนสี เลี้ยงไปเลี้ยงมากำลังโตกำลังงาม ก็จะมีอาการแบบนี้นะคะ ใครเป็นอยู่บ้าง รับชมกันค่ะ เรามีวิธีบอกวิธีแก้ไขและก็จัดการกับปัญหาเหล่านี้นะคะ คือเลี้ยงไปเลี้ยงมาจากกองงามๆใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ เห็นเพื่อนๆเห็นไหม นี่คือบอนสี ที่ไม่มีปัญหา เขาไม่มีปัญหาเลย เขาก็จะกอใหญ่กองามแบบนี้นะคะ อย่างต้นนี้คือหนุมานออกศึกค่ะ ใบใหญ่ใบโตสวยงามมากๆเลย แล้วก็อีกหนึ่งตัวอันนี้ก็คือหนุมานขัดสมาธินะคะ สองตัวนี้มีความคล้ายกัน แต่เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เคยมีปัญหาแต่ปัญหาเหล่านั้นเราได้แก้ไปแล้วนะคะ ทีนี้ต้นที่มีปัญหาที่เราจะแนะนำเสนอเพื่อนๆถึงวิธีแก้ไขคือต้นที่เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือพระพันวษานะคะ เพื่อนๆเห็นไหม เหลือแค่2ใบ จากเมื่อก่อนเป็น 4-5 ใบเลยนะคะ สวยงามมากๆเลย ต้นนี้บอนสีในตู้นี้จะปลูกเวลาไล่เลี่ยกันหมดเลยนะคะ ภายในเดือนเดียวกันเนี่ย บอนสีพวกนี้ แต่ว่าพระพันวษาตอนนี้ เริ่มไม่สวยแล้วค่ะ เหลือแค่2ใบ นี่คือต้นที่มีปัญหาที่เราจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าทำไมปัญหาถึงเขาเกิดมีปัญหาเช่นนี้นะคะ นี่คือพระพันวษาเหลือ2ใบ แล้วก็อีกต้น นี้ค่ะ ทางนี้กวนอิมนะคะ นั่นกวนอิม กวนอิมแล้วก็ลูกไม้ทางนู้น สุดท้ายเห็นไหมคะเพื่อนๆคะ นู่นทางนู้นต้นสุดท้ายก็เหลือแค่1ใบ กวนอิมต้นนี้ก็เหลือ1ใบเหมือนกันค่ะ แล้วก็ต้นนี้ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะ เหลือ1ใบเหมือนกัน แต่เราได้แก้ไขแล้วตอนนี้เขาเพิ่มหน่อเพิ่มใบมาเยอะแล้วค่ะ นี่เป็นมา3ใบแล้วนะคะ นี่ก็คือบอนสีลูกไม้เช่นเดียวกันค่ะ นี่แหละคือ แต่ต้นนี้เราได้แก้ไขไปแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเราทำไปแล้ว มันได้ผลดี เราค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นคือถูกต้องแล้ว เราเลยอยากมาแนะนำเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาเหล่านี้นะคะ สังเกตอันดับแรกเลยค่ะ ทำไมบอนสีทำไมถึงเหลือแค่1ใบจากสวยๆงามๆแบบก่อนหน้านี้อย่างนู้นนะคะนั่นเคยสวยงาม สวยงามๆแบบนี้แล้วจู่ๆก็มาเหลือ1ใบแบบนี้ ไม่สวยงามนี่เห็นไหมคะนี่ก็เหลือ อันนี้คือใบใหม่นะคะใบใหม่ที่เกิดมาอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เหลือ1ใบเหมือนกันแต่ว่าใบ นี่คือใบสุดท้ายนะคะ1ใบที่เหลือเราได้ตัดทิ้งไปแล้วค่ะอันนี้คือใบสุดท้ายที่เกิดขึ้นมาใหม่นะคะอันนี้ก็คือบอนสีลูกไม้ สังเกต ง่ายๆเลยค่ะดินค่ะเพื่อนๆค่ะ ดินเขายุบหายไปเพื่อนๆเห็นไหมคะนู่น ดินยุบหายไปหมดแล้ว นี่คือ ปัญหาเกิดจากดินค่ะเพราะว่าดิน หนึ่งดินเขาหมดสภาพไปแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะยุบหายไปแล้วดินจะค่อนข้างเหนียวและแน่นด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆขุดขึ้นมาดู ทีนี้ หลักๆทั่วไปเลยเราจะต้องเปลี่ยนกระถางแล้วก็เปลี่ยนดินใหม่นะคะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนกระถางหรือกระถางเปลี่ยนดินแล้วก็ ปลูกลงไปใหม่บอนสีก็จะสวยงาม แตกหน่อแตกกอขึ้นมาเลยนะคะแต่ทีนี้เราจะมาบอกถึงวิธีง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนดินไม่ต้องเปลี่ยนกระถางไม่ต้องรื้อรากใดๆทั้งสิ้นเพียงทำเช่นนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เราจะนำมาให้เพื่อนๆชมคือนี่คือ ใบก้ามปู หมักตากแห้งแล้วนะคะตากแห้งแล้วหมักแล้วทีนี้เราก็เอามาผสมน้ำ ให้ได้ ชุ่มให้ชุ่มชื่นไปเลยนะคะเนี่ยชุ่มไปเลยอย่างนี้เลยเสร็จเราก็เอามาใส่แบบนี้เลยค่ะ ใส่ไปในโคนต้นเขานะ นี่นะคะแบบนี้โอ้ยมันไกลนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยอันนี้เหมาะสำหรับบอนสีที่เลี้ยงนอกตู้หรือในตู้ได้ทั้งนั้นเลยค่ะยิ่งในตู้ยิ่งดีเลยค่ะเพราะว่า เขาจะฟื้นตัวได้เร็วมากเลยแบบนี้เลยนะคะใส่ลงไปให้เต็มกระถางเหมือนเดิมนะคะ ให้เต็มกระถางแล้วตั้งฟอร์มให้ดีๆอันนี้เราไปไม่ถึง เราทำให้เพื่อนๆชมแบบ ง่ายๆนะคะใส่อย่างนี้ทุกกระถางที่ดินยุบแล้วเพื่อนๆจะมาสังเกตดูภายในไม่ถึง1เดือนนะคะบอนสีจะแตก หลอดแบบนี้เลยค่ะแตกหลอดแตกใบขึ้นมาใหม่สวยงาม สวยงามเหมือนเดิมจะสวยงามกว่าเดิมด้วยซ้ำด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่คือหลักง่ายๆของการแก้ไขบอนสีเมื่อเขา ทิ้งใบไปแล้ว ดินก็หมดสภาพแล้วด้วยเราทำอย่างนี้เลยค่ะแล้วบอนสีเราก็จะกลับมาสวยงามให้เราได้ ชมต่อไปเลยนะคะคือวิธีง่ายๆแบบนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ